ก็เราต้องปิดประตูอบายให้ได้ก่อนเราอย่าลงไปที่ต่ำ เราต้องการขึ้นที่สูง เหมือนเวลาเราเข้าลิฟต์นี่เวลาเราจะขึ้นชั้นสูงเราไม่ไปกดเลขที่มันต่ำกว่าที่เราอยู่ เช่นเราอยู่ชั้น4เราอยากจะขึ้นไปชั้น10เราต้องกดเลขเบอร์10อย่าไปกดเบอร์1ถ้าไปกดเบอร์1มันก็จะดึงให้เราลงไปข้างล่าง การทำบาปนี้เป็นเหมือนกับการกดเลขที่ต่ำกว่าภพของมนุษย์ ภพมนุษย์นี้อาจจะอยู่ชั้น5เบอร์5เดรัจฉานอยู่ชั้น4เปรตอยู่ชั้น3อสุรกายอยู่ชั้น2นรกอยู่ชั้นที่1เราอย่าไปกดเลขที่มันต่ำกว่า5แต่ถ้าเราไม่ทำบาปได้ไม่เสพอบายมุขได้ เราก็จะไม่ดึงจิตของเราให้ลงต่ำพอเราไม่ดึงมันแล้วทีนี้เราก็ต้องกดเลขให้มันขึ้นสูงไป จากชั้น5เราก็กดไปที่ชั้น6ชั้น7ชั้น8ชั้น9ขึ้นไปจนถึงชั้นสูงสุด วิธีจะขึ้นถึงชั้นสูงสุดได้ก็คือ ปฏิบัติข้อที่2ก่อน ข้อที่2ท่านบอกให้ทำบุญทำกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อม ก็วิธีทำบุญต่างๆเนี่ยเช่นทำบุญทำทานด้วย กำลังทรัพย์ของเราก็ได้กำลังกายของเราก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำบุญด้วยเงินทองอย่างเดียว ไม่มีเงินทองก็ทำความดีได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ช่วยเหลือคนที่เขาทุกข์เดือดร้อน ด้วยการเป็นอาสาสมัคร ต่างๆ ทำอะไรเพื่อไม่รับผลประโยชน์ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล ทำได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นว่าจะต้องมาทำกับวัดเพียงอย่างเดียวถึงจะได้บุญ อันนี้เรียกว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ต่างๆให้ถึงพร้อมพอเราทำประโยชน์อย่างนี้เราก็จะขึ้นสู่ชั้น สูงกว่ามนุษย์ขึ้นไป การทำบุญทำทานนี้จะส่งให้เราขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นเทพ แล้วถ้าอยากจะไปสูงกว่าสวรรค์ชั้นเทพ เราก็ต้องไปปฏิบัติธรรมกันแล้ว ต้องไปถือศีลแปดไปบวชกัน แล้วก็ไปปฏิบัติสติเจริญสตินั่งสมาธิ เพื่อทำใจให้สงบให้เข้าฌานให้ได้ เข้ารูปฌานได้เราก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นรูปประพรหมได้ ถ้าเข้าสู่อรูปฌานได้เราก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นอรูปประพรหมได้ นี่ก็เป็นสวรรค์ที่สูงกว่า สวรรค์ชั้นเทพมีความสุขมากกว่า แล้วถ้าอยากจะไปสูงกว่านั้นอีกก็ต้องไป ชั้นของพระอริยเจ้า การจะเข้าสู่ชั้นอริยเจ้าได้ก็ต้องนี่แหละ ก็ต้องไปเจริญปัญญาไปเข้าไปศึกษาเรื่องกฎ ของไตรลักษณ์นี่เองให้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เป็นกฎของไตรลักษณ์ที่อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์นี้ อย่าไปยุ่งกับมัน ถ้าไปติดกามติดรูปเสียงกลิ่นรสก็จะทำให้เรามาเกิดในภพของมนุษย์ของเทวดา ถ้าไปติดรูปฌานอรูปฌานมันก็จะพาให้เราไปติดในภพของรูปภพอรูปภพ ถ้าเราอยากจะขึ้นไปสูงกว่า เราก็ต้องตัด การที่เราจะไปหาความสุขจาก กามก็ดีจากรูปภพรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี พอเราเห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์มันไม่เที่ยง ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขมันแต่มันก็เป็นความสุขชั่วคราว เป็นเทพแล้วเดี๋ยว พอบุญที่ทำให้เราเป็นเทพหมดไปมันก็ทำให้เรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ถ้าเราเป็นพรหม บุญที่ทำให้เราเป็นพรหมพอมันหมดไปมันก็ทำให้เรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่ต้องการจะกลับเป็นมนุษย์เราต้องตัดมันให้หมดอย่าไปอยากกับอะไรทั้งสิ้นอยู่กับความว่างอยู่กับการไม่มีอะไรอยู่กับการไม่มีความอยาก พอตัดความอยากให้หมดไปจากใจได้ใจก็กลายเป็นนิพพานขึ้นมาทันที
ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง